เออวันนี้น่าเบื่อจังเลย
กดแฟลชได้ไงเนี่ย
Where
เออ
you go ดิ โอ้ยจริงๆไม่เสร็จเลย
เพื่อนรอดูได้เลยนะ
โอ้ยกินไม่ได้ ทุกคนคะวันนี้ก็มาอยู่กับเรื่อง แม่เลี้ยงเดี่ยวกันนะคะ แม่ แม่ แม่ค่ะ แม่ เอ้ย แม่ หนูหิวข้าว อุ้ยอุ้ยเผลอกดอะไรเนี่ย หนูหิวข้าว หนูหิวข้าวค่ะคุณแม่ หนูหิวข้าว เมื่อใจเธอมี
ความปวดร้าว
ค่ะ โทษทีพิมพ์ผิด ทุกคนอันนี้ก็คือแม่ของเราเองซึ่งเขาเป็นเพื่อนเราแหละนะคะว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวเรานี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเรานะเราก็แค่อยากจะจัดอะ แป๊บนึงนะพิมพ์ช่วยนะ
นิ่ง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 
นิ่ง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  คือเสร็จหรือยัง
นิ่ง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 
เสร็จยัง ทุกคนขออนุญาตใช้ไม้นะคะ เราชอบใช้ไม้
ทุกวันอะ
เมื่อใจเธอมีร่องรอย
ความปวดร้าว
ดังเลย อุ้ย เสียงอะไรดังคะแม่
กดเลย
เสียงอะไรดังคะ โอ้ฝั่งทางนี้ดังอีก
อุ้ย
ก็หายแล้วมั้ง
นั่นนั่นนั่น อีสวยเอา
แม่คุณแม่ใส่ด้วย
ข้างบ้านเขาเปิดเพลงจ้า ค่ะแม่
โอ๊ย กินไม่ได้สักทีขออนุญาตยก ค่ะ อ่ะฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ปะจาปะจี
อาปะจาปะจี
ยุบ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 บุ อ้าวคนแปลกหน้ามา ใครคะ แม่ใครคะ แบนแบนแบน แบนแบนแบน ออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้ ออกไป เชล ออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้อ้าวหายไปไหนแล้วหรือว่า นางจะปล้น นางปล้นมั้งไม่เป็นไรหรอก ขออนุญาตค่ะเตะ
น่า
แม่คะหนูไปนอนก่อนนะ
ลูกแล้วลูกไม่สบาย
แม่คะหนูไปนอนก่อนนะ
ตอนลูกไม่สบาย
เลิกฉันได้ปะเราไม่
พุทธชัยด้วย รอแป๊บนะ
ฮัส
ถ่ายพุทธชัยก่อนไม่ใช่เมนเราด้วย
กี้ นี่จะเช้า
เมนเพื่อนเราสายป่าน
ทุกคน ตุ๊ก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  ค่ะแม่อ๋อที่อาบน้ำอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่มั้งโอเค เบส
รักฉันได้ปะเลิฟ
รักฉัน เสร็จแล้วไปขึ้นนอน ฉันเข้าห้องนี้แหละฉันจะต้องไปปิดตู้เซฟของฉันที่แล้ว
แม่มองไม่เห็น
ขึ้นไป แม่คะแม่ไปนอนเลยค่ะเดี๋ยวหนูเฝ้าตรงนี้ให้เอง เอาฉันนอนคุม โอ้ย หายใจไม่ออกเอ้ยฉันไม่นอนแล้ว ฉันจะ ไป ใคร แล้วใครนอนอยู่ตรงนี้โอ๊ย รักฉัน แต่แม่ไปยืนเฝ้าหนูทำไมตรงนั้นอ่ะ หนูอยู่นี่เสร็จแล้ว ครับ น่า ขอบคุณนะเธอคนที่แบบช่วยเรามาเป็นโอ๊ะ ช่วยเรามา ขอบคุณมากเลยนะคะคุณได้ออกช่องผมแล้วคุณน่าจะดีใจคุณดีใจได้ไหมคุณอะไรนะจำไม่ได้ ฉันไม่อยากนอนเลยแอบไปเล่นเกมดีกว่า โอ๊ย
ใกล้เสร็จแล้วครับ
เอาแป๊บนึงทุกคน โอ๊ย แป๊บนึงนะคะทุกคนเราขอพิมพ์อีโมจิ
รอดูเลย รูปบวก
โอ้ โอ้เจอแต่อะไรไม่รู้ แม่หนูปวดหัว แม่ เอาแป๊บนึงนะ แม่หนูปวดหัวแล้วก็ไข้ขึ้น แม่หนูปวดหัวแล้วก็ไข้ขึ้น อย่าบ่นแซว ไปค่ะไปก็ได้ แป๊บนึงนะทุกคน อาการหนักแบบนี้ต้องไปแล้วค่ะคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะคุณแม่ I have been just like you.
รักฉันได้เป็น love
อุ้ยใครมาขอทานหน้าบ้านเนี่ยแม่
me
เวียนหัวไม่ใช่เรื่องโอ๊ยเด็กอีกแล้ว เอ้ยแม่หนูขอล็อกประตูบ้านก่อนนะคะ
อุ๊ย
แม่ใครอ่ะนกจิตแถวเนี้ยเหรอ เรียนบ้านดีไหม อย่ามาส่องกางเกงในฉันนะจ๊ะ ฉันขอขึ้นหน่อยขอขึ้นด้วย มันน่าจะมีคนขอขึ้น
เซ็นเซอร์ไหมคลิปนี้
นั่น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 จ้า เอ โอ้ยชนรถชนกันเลยโอ้ยแม่ ก็จะตายคู่เลย โอ้ย กดแชทไม่ ให้เธอเป็นคนสำคัญ ที่ฉัน น้องนี่น้องนี่แม่เลยพยาเลยเลยเอ้ยเกือบเลย เออแม่ ผมฮะ แม่ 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 อ้าว แม่ทำไมไม่ลุกล่ะคะ อุ้มมานี่ก่อนนะแม่อุ้ม
คงได้ทั้งหมดแล้วมั้งแบบนะ อย่านะ
โอเค อย่าไปสนอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสน้ำมันน้ำลายมันก็คงเป็น
อย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสน้ำมันน้ำลายมันก็คงไปลึก
มัน คงชอบใจเรา
จะมาดัก เรามาดักกู
ไปแล้ว
มาดักกู เรามาดักกู
โอ้แม่ เมื่อไรแม่จะมาเยี่ยมจานจานก็ช้าแงกแงกแงกจานก็ช้าแงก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  ขอบคุณมากเลยนะเธอที่มาเป็น ค่ะ ไม่ค่ะ นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย
เออ
And have me to have me นักฉันได้เลย แม่ แม่คะ แม่คะหนูรู้สึกว่า
ตื่นแล้วเหรอ
หนู อาการดีขึ้นค่ะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ แม่คะหนู คุยกับหมอนี่เมื่อกี้คุยกับหมอแล้ว
กระดิ่งป้า
เมื่อกี้นี่คุยกับหมอแล้ว หายแล้ว
กระดิ่งป้า
แม่
น้องตึง
คุณแม่
โอ้ย
คนทิ้ง คนไหน นี่ คนจะมา อย่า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 คิดลึกอย่าคิดลึก
กระดิ่งป้า กระดิ่งป้า
อย่าคิดลึกนะหมอ ตำรวจฟิกมาก อย่า
กระดิ่งป้า
คิดลึกอย่าคิด
กระดิ่งป้า
ลึกนะคุณตำรวจซิกมา
กระดิ่งตักตึง ตะตะตะตังตังตึง
อย่า คิด ลึก โอเค
ตะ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 ตังตึง
ใกล้จบแล้ว
จะอ้วก แม่แล้วกี่
แม่นอนตรงนั้นเลยนะ
อย่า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 แม่นอนตรงนั้นเลยเหรอ
ตังตังตัง ตัง ตัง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 
แม่ ไม่มีใคร ที่ไม่มีใครจะเรียกนายหรอกนะคุณตำรวจ ถ้าคุณคิดลึกขนาดเนี้ย อโรคจิต
อุ้ย
อยากกินโจ๊กหมูเด้ง อยากกินโจ๊กหมูเด้ง อยากกินโจ๊กหมูเด้งไม่ใช่หมูเด้งอันนั้นนะไม่ใช่หมูเด้งแบบเด้งไม่ใช่นะคุณเมย์คุณแม่เมย์ หมายถึงโจ๊กหมูเด้งที่มันแบบเป็นหมูธรรมดาแล้วมันเป็นชื่อเมนูค่ะคุณแม่อยากกินเลย
ป๊าไปล้าง ฟิลเตอร์
อย่า
โอเค
เอา
ให้น้องนั่งดู
คิดตื้นค่ะเอาคิดตื้น
ป๊าไปล้างฟิลเตอร์ ใครรู้ถามน้อง
เอาคิดตื้นไม่ใช่คิดลึก ขอบคุณค่ะคุณแม่ ว้าว แม่จะอ้วก
ห้ามไปคงห้ามเครียดห้ามสนใจ
แม่
ห้ามสวิงห้ามเสีย นั่นน้ำลาย มันก็ของผมเนี่ย
แม่จะอ้วก
แม่เจ็บวกแอกแหวกแหวก
แม่
แล้ว
ชักแงกชักแงกชักแงก
รักคุณได้เหรอ นั่งดูเหรอลูก
อย่าไปคงอย่าไปเครียดโอ้ย
สาวคนดีตาม
เดี๋ยวผมซูมให้เองครับ โอ้โอฉันไปกดอะไรอีกเนี่ยไม่เป็นไรเพื่อนฉันย้อนให้ใหม่ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ นี่ นี่ไงทุกคนไปต่อ ต่อ โอ้ย ต่อ ต่อ คนจบได้แค่นี้แหละแม่ มันไม่ไปต่อเลยค่ะ งั้นหนูเลื่อนเกียร์เองแล้วแม่ คิดว่าน่าจะจบแค่นี้เลยค่ะ ไม่ไปสักที โอ้ยหน่อ ไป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  ไม่ไปแล้วค่ะคลิปจบแค่นี้ค่ะเดี๋ยวมาต่อบ๊ายบาย